ครับ สวัสดีครับนะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าใครสนใจนะฮะที่อยากได้ตำราเทรด forex นะครับเป็น คู่มือนะครับสอนเทรด forex นะครับแบบที่เรียกว่าเข้าใจได้ไม่ยากนะครับแล้วก็เป็นภาษาไทยนะครับก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้นะครับวันนี้ผมมีมาแจกให้นะครับก็ ลองเข้าไปโหลดได้นะครับผมทิ้งลิงก์ โหลดนะฮะไว้ที่ด้านล่างคลิปเนาะนะครับก็ในตำราเล่มนี้นะครับก็จะมีหลากหลายเรื่องราวเลยนะครับที่เกี่ยวกับการเทรด forex นะครับตั้งแต่พื้นฐานนะฮะยัน มืออาชีพเลยนะครับต้องบอกแบบนั้นนะครับแล้วก็น่าจะเป็นอีกเล่มหนึ่งที่เนื้อหาครบถ้วนที่สุดนะผมว่ามันน่าจะเป็นอีกเล่มหนึ่งที่ ดีที่สุดเล่มหนึ่งของประเทศเลยก็ว่าได้นะครับที่ทำเกี่ยวกับ forex นะก็ลองดาวน์โหลดไปอ่านกันดูได้นะครับบางทีไม่ต้องลงคอร์สเรียนอะไรเลยนะฮะตามที่ต่างๆเนี่ยนะครับมีเปิดคอร์สสอนอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยนะครับก็ลองมาอ่านเล่มนี้ดูนะครับผมว่ามันสามารถที่จะ cover พวกคอร์สต่างๆได้เลยนะครับไม่ต้องไปลงเรียนคอร์สให้เสียเงินเสียเวลาเนาะนะครับก็ดาวน์โหลดกันดูนะครับด้านล่างนี้นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ละนะครับก็มีข้อสงสัยอะไรก็อย่าลืม มาคอมเมนต์บอกกันได้เนาะนะครับโหลดได้ไม่ได้หรืออะไรยังไงเนาะนะครับก็ลองไปติดตามกันดูนะครับ